ทำไมต้องล้วงเอาอย่างนั้นนะพี่
ก็รอรถดิ รถมันไม่ทันใจเนาะพี่นาง
ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เนี่ยทำไมถึงไม่สบาย
ออดออดออดแอด
ออดออดแอดแอด สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่สระแก้วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป สวนมันเทศ อีกสวนหนึ่งไม่ใช่สวนของเรานะครับ เป็นสวนของเพื่อนบ้านเรา ห่างจากบ้านเราก็ประมาณสัก 5-6 โล ไม่รู้ดินของเขาจะเป็นดินแบบไหน เดี๋ยวจะพาไปบุกสวนวันนี้ เพราะว่ามันเทศของเราก็ขุดหมดแล้ว ก็เหลือของสวนเพื่อนบ้าน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่าหัวมันเทศเขาจะ เล็กจะใหญ่จะสวยเหมือนของเราไหม จะพาท่านผู้ชมไปดู ไปกันเลยครับ วันนี้พามาบุก อีกสวนหนึ่งสวนเพื่อนบ้านเรานะครับ อยู่ อีกคนละหมู่บ้าน ฝนตก 2-3 วันนี้ เละเลยครับ จะให้ดูนะครับ เละขนาดไหน ดูเละจน น้ำขังเลย แต่เขาก็ยังขุดมันให้เรานู่น อยู่ในไหนนู่น ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไป หาไปดูเขาซิว่าเป็นยังไง เละตุบเป๊ะเลยฝนตก แรงมาก อันนี้สวนเพื่อนบ้านเรานะของเราขุดหมดแล้วครับ ก็เลยพามาดูสวนเพื่อนบ้านเราว่า อันนี้ น่าจะเป็นมันหวานเหมือนกันนะครับ กับของเรา ไม่รู้หัวจะเล็กจะใหญ่ยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แล้วก็มีสวนข้างๆนี้เขาก็เพิ่งเริ่มปลูกใหม่ เนี่ยครับ นี่เขาเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ นี่น่าจะได้ประมาณใหม่
อันนี้มันครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว อันนี้ เป็นมันหวานหรือมันแครอทเนี่ย
อันนี้แครอท อันนี้แครอท
อ๋อมันแครอทอันนี้มันแครอท
หวานนู่นนู่นนู่นต้นขาวนู่นมันหวาน
ที่เขาขุดนี่มันหวานใช่ไหม
ใช่ที่เขาขุดนี่มันหวาน
อ๋อ นี่หัวที่ตกค้างเลยเนี่ย ที่เขาเก็บไม่หมดหัวทิ้ง
หัวแมง
หัวมันเป็นแมง คือเขาทิ้ง มีแต่หัวใหญ่ๆ แสดงว่าตอนก่อนเนี่ยเขาปลูกมันแครอทใช่ป่ะ ดูทางดู เละเละขนาดไหนท่านผู้ชม แต่ดินแถวนี้ไม่เหมือนบ้านเรามั้งนี่
ของเขามันจะออกดินแดงๆของเราจะออกดินดำ
ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้
ดินแดง
มันหวาน
แปลงนี้มันหวานครับท่านผู้ชม แปลงนี้มันหวาน
เริ่มปลูก
อยู่ติดกัน อันนี้มันหวาน ส่วนตัวนี้มันแครอทนี่มันแครอท คนละฝั่งทางนี่แบ่งไว้นี่แบ่งแยกไว้ ปลูกติดกันเลย โอ้เดินไปดูนะเขากำลังขุดให้ คนงานเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาบุกสวนเพื่อนบ้านวันนี้ ของเจ้าของขุดหมดแล้ว เลยพามาดู สวนเพื่อนบ้าน คนละหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
เดี๋ยวมันไปหัว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวมันก็เรียกมึง อันเล็กตะไคร้
เหรอ
มีแต่คนรู้จักมึงทั้งนั้น
เฮ้ย
เอ้เห็นไอ้คำมันยืนมองมึงไว้น่ะ
สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเข้าไปหาเดี๋ยวเข้าไปหา เดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์หน่อย โอ้เละตุบเปะเลย อันนี้แปลงเดียวกันหรือคนละแปลงนี่พี่
แปลงเดียวกัน
เหรอ
ของคนเดียวกัน
โอ้ โอ้ เละหมดเลย อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน สบายดี
สบายดี
ฮะ
ร้อนไปหน่อยนึง
เออร้อนไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
ฮะผมไม่มี มีแต่มือ ใช่
ไปนะมึงเอาว่าไปกูก่อนได้ไหม
ทำไมต้องล้วงเอาอย่างนั้นนะพี่
ก็รอรถดิ รถมันไม่ทันใจเนาะพี่นาง
รถไม่ทันใจ โอ้ยรถช้าเลยล้วงเอาเลย
ใช่ เรานักเลงพอ
นู่นน่ะ
แน่ดูนี่ถ่ายไป
หัวสวยอยู่ด้วยนี่
จะเอางามปานไหนเนี่ยจะเอาไส้ไหนเนี่ยดู
ไปดีไส้เน่า
งามขนาดเลยเนี่ย
โอ้ทำได้ดีอยู่ตัวนี้โอ้หัวงามขนาด
ก็อยากได้ดีกว่านั่นแหละ
ไหนงามเหมือนคนคุดไหมอ่ะ <laughs> เละ ลุยขนาด
ลุยแหละ
ลุยขนาดหนัก
เรามีตัวอย่างไง
เป็นไงเพื่อน
ก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เออทำไมถึงไม่สบาย
ออดออดออดแอด
ออดออดแอดแอด โอ้
เพื่อนเป็นไงมาไงนะหยุดกี่วัน
โอ้ยมันคิดถึงนี่มาหา
เหรอ
ครับ
ทำสารคดีใช่ไหม
ใช่
มึงไปสั่งไอ้เย็นนี้ไปสั่งลังได้ไหม
ขอดูหน่อย โอ้หัวงามอยู่เด้
เหมือนเขามาทำสารคดีเขาถ่านเนี่ย อัดตบเลยเว้ย โดนสายฟาดว่าแหละ
จักเดือนเนี่ย
3 เดือนใช่ไหม เกือบ 3 เดือน
ก็หัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ
เออ
หัวพอๆกันเลย แต่อันนี้ดินมันซุยดีเนาะ
ดินซุย
แต่แถวบ้านเรามันดินมันเป็นดินเหนียวดินก้อนนะ
ก็จะดีดินกึ่งลูกลังจะดี เราว่านะ
ไม่แต่ดินนี่ไงก็ดินซุยดีนี่
อันนี้เรื่องของเรา อย่าถ่ายนะ
ไหน
นี่แหละ
เพิ่งจะปลูกเหรอ
เราปลูกต้นปีไม่ได้ปลูก
และข้าวโพดของใครอ่ะ
พี่ชาย พี่เคยพี่สาว
อนุขุดมายังนะ
ยัง
เพิ่งจะขุดได้แค่เนี้ย
มันดินมันฉ่ำ
นะ
มันลงไม่ใช่ได้
แล้วรถใครอ่ะรถไถใคร
รถพี่เคย นู่นพี่เคย
ไหน
นี่เป็นพี่สาวกู ยังไม่ได้หรอก
จำได้สิ ทำไมจะจำไม่ได้แกยังจำเราได้
แก่แล้ว
ที่มาพายเหรียญมาถ่ายสารคดี
เฮ้ย ไม่ใช่สารคดีนะเนี่ย
ใช่ ไปทำอะไรไร้สาระ
เดี๋ยวจะโฆษณาสวนให้
ได้
โอเคโอเคขอบคุณมาก
รับวันนี้เลยบอก
ครับ พามาดูหัวมัน
จ้ะ
นี่ไม่เอาวะหัวเล็กๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวรถไถมาก่อน
แล้วเราถ่ายวิธีการขุดมัน จะไถได้ไหมของเธอมันไถได้นะเนี่ย
ดูของเขา หัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
เธอไถได้นะเนี่ย
เพราะว่าของเขามันเป็นดินร่วนซุย ของเรามันเป็นดินเหนียว นะครับ ท่านผู้ชม ของเขาแทบจะไม่ต้องเอารถไถเลยโกยเอาเลย ของเรานี่รถไถยังไม่อยากจะเข้าเลย ดินปั้นอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม ของเขานี่ดินซุยดีมากเลยเนี่ย
อันนี้เอามือล้วงก็ได้ถ้าไม่สงสารคนงานเนาะ
<laughs>
สงสารเก่งข้อมือ
ดินขนาดไอ้นี่ดินยังแตกละเอียดดีขนาดเลย
ดินฝนคุยเลย เขย่าเขย่าก็ได้แล้วหอมแล้ว
ครับ ไปพี่ไปก่อน
จ้าโชคดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับผม เดี๋ยวว่างๆแวะมาเรียน
จ้า